ครับและนี่ก็คือน้ำมันเดือดสมุนไพรมนตราของท่านฤาษีสมพิษที่หาบูชาที่ไหนไม่ได้นอกจากผมอาจารย์ธาดาและท่านปู่ฤาษีสมพิษตามงานต่างๆ นะครับวันนี้นะครับก็ท้าพิสูจน์เลยมอบให้ผู้การนะครับ
ครับ
มอบให้ผู้การนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวให้ผู้การเล่าเรื่องนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมก็เข้ามาพูดคุยได้นะครับพิมพ์ส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ ที เว้นวรรค สี่หกสี่สองหกศูนย์ห้า นะครับและคนแรกที่ โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง รับไปเลยองค์นี้พระพรหมนะครับเพราะพระพรหมตัวนี้ผู้การมีน้อยมากส่วนองค์นี้ยังพอมีนะครับเป็นสายต่อๆไปเป็นอ่าเป็นพระพุทธชินราชนะครับส่วนองค์นี้เป็นพระพรหมแต่ด้านหลังคือองค์พระปู่ชัยมงคล
ค่ะ
ไม่ว่าไปที่ไหนในโลกนี้นะครับคือปู่ชัยมงคลจะดูแลพื้นที่ต่างๆนะครับก็จะปลอดภัยในในยุคยุคสมัยแบบนี้ที่เกิดเพศภัยธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ในโลกนี้เฮ้เราไปเที่ยวดวงจันทร์นี่บูชา
ค่ะ
ผมเป็นพระภูมิที่นั่นไหม
<laughs> นะคะ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาเข้าเหรียญโดยนอกนอกเรื่อง
ตอนนี้มีหลังหลังจากรายการสักครู่นี้นะคะมีมีสายส่วนตัวเข้ามาถามว่าเออท้าวมหาพรหมที่ของผู้การเนี่ย มีมีประสบการณ์อะไรคะที่อยากทราบอะค่ะว่ามีใครไปขอแล้วได้อะไรหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีอภินิหารอะไรหรือเปล่า
บอกให้เลยว่ามีเส้นทุกวันไม่งั้นผมไม่เอามาเอาเอามาคุยที่ในรายการหรอก
อืมเหรอคะ อืม
มีขัวหมูไก่อะไรมาทุกวัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะยังไงเอ่ย
อืม นะคะ
เพราะปัจจุบันนี้นะครับ ที่ศาลท้าวมหาพรหมมงคลชัยประสิทธิ์ของเราเนี่ยนะฮะ ก็จะมีคนมากราบไหว้สักการะบูชาก็ขอพรทุกวัน
อ๋อค่ะ
ก็ ส่วนมาก จะ
ขอเรื่องอะไร
ขอเรื่องขอให้
หวยแน่นอนคนไทย
จะมีเด็กนักเรียน จะมีเด็กนักเรียนเนี่ย ขอให้สอบได้ขอให้ได้งาน
อ๋อนึกว่าลอตเตอรี่
อ่า แล้วก็จะมีขอขอให้ได้บุตร
อื
อ่า
อืม
อ่า
ม
ขอให้ได้บุตรนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือ
ก็คือขอในสิ่งสิริมงคลขอดีๆนี่แหละค่ะ
เป็นสิริมงคลครับ
ครับ
แล้วก็ได้สมความปรารถนา
ได้สมความปรารถนา
แล้วก็เอามาถวายว่ากันไปอยู่
ครับ
มีมาทุกวัน
ที่คนที่พูด
ทุกวัน
นะคะ
ครับ
ครับผม
อืมนะคะ
ส่วนมากถ้าขออยากจะได้บุตร
อืม
ส่วนมากก็จะ เอาไข่ไข่ต้ม
อ๋อไข่ต้ม
อ่าไข่ต้มมาถวาย
นะคะไข่ต้มมาถวาย
ครับ อ่า
นะคะ แล้วก็อยากรู้อีกว่านะคะว่าหลังจากที่ได้มีการ ได้สร้างมาแล้วเนี่ยก็ต้องมีคนกราบไหว้เยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ส่วนผู้การก็
ครับ
นำต่อจากก็คือต่อจากพ่อผู้เป็นบิดามาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้าวมหาพรหม
ครับ
ถูกไหมคะ
และตรงนั้นมีกองทุนด้วยนะครับแจกนักเรียนแจกทุนให้เด็กทุกปีใช่ไหม
มีกองทุนด้วยเหรอ อ๋อค่ะ
ทุกปีครับ
ครับเดือนไหนเอ่ย
อืม
ก็จะมีการพิธีไหว้ครูประมาณเดือนพฤษภาคมสำหรับปีนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ที่กำหนดไว้จะเป็นวันที่สิบเจ็ดพฤษภา
สิบเจ็ดพฤษภานะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อีกไม่กี่เดือนนะครับ
ค่ะสิบเจ็ดพฤษภา
ครับ
และแจกทุนให้นักเรียน
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าทุน
แจกมากี่ปีแล้วครับใช้ชื่อกองทุนอะไรครับ
มูลกองทุนนี้ชื่อว่า กองทุนมูลนิธิหลวงปู่พระชัยมงคล
อ
อ๋อ๋ค่ะ
อใช้ใช้ชื่อพระนะครับแจก
ก็ได้ให้อืมแจก
แจกเด็กๆแถวสมุทรปราการโรงเรียน
ค่ะ
ในโรงเรียนของในโรงเรียนเทศบาลโรงเรียนรัฐบาล ในเขตจังหวัดสมุทรปราการ
อืม
สมัยแรกแรกๆนี่ทำมาตั้งแต่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สิบเก้า
ค่ะ
ครับผม จน
แจกทุกปี
อืม
ทุกอำเภอสมัยก่อนที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมีสี่อำเภอ
ค่ะ
อำเภอเมืองอำเภอพระประแดงอำเภอบางพลี
มีสายทางบ้านมานะคะเนี่ย
อำเภอบางบ่อ
ครับผม
แต่ปัจจุบันนี้ได้เพิ่มมีอีกสองอำเภอ คืออำเภอพระสมุทรเจดีย์
ค่ะ
กับอีกอำเภอหนึ่ง
มีสายทางบ้านมานะคะเนี่ย
อำเภอเสาธง
ครับผมอ่ะรับเลยสายเลยนะครับคุณอารมณ์
อาจารย์ธดาจะรับไหมคะ ค่ะคุณอารมณ์
รอสายตั้งแต่ตอนเบรกเลยนะครับ
ค่ะคุณอารมณ์
นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยู่แถวไหนครับ
อยู่แม่สอดค่ะ
แม่สอดนะครับได้รับพระพรหมนะครับรอนานมากไหมใช่ไหมครับ
คะ
ตั้งแต่ตอน่เบรกเลยเห็นชื่อขึ้นชื่อแล้ว นะครับ
ค่ะ
มีอะไรพูดคุยไหมครับ จะถาม
อยากศรัทธาค่ะศรัทธาเห็นอาจารย์เขาพูดอะค่ะทุกวันเขาพูดศรัทธามากค่ะ
ครับผมอ๋อแปลว่า ชมประจำใช่ไหมครับ
ถ้าชมประจำค่ะ
ครับผมยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวโทรเข้ามามือถือผมอีกทีนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด สอง สอง เก้า เก้านะครับ เพื่อที่จะรับเหรียญขอที่อยู่อันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ช่วยช่วยยิงโทรมาโทรมาด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณครับคุณอารมณ์
ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะเล่าประวัติอันนี้กับอันนี้เหรียญนี้สร้างไม่พร้อมกันหรือไม่
ขอบคุณนะครับ เหรียญ หลวงพ่อพระพุทธราชมงคลการนี่สร้างก่อน
สร้างพร้อมกับพระประจำจังหวัด
พร้อม
นี่ผมมีบันทึกนะครับ
เพราะประจำจังหวัดจังหวัดสมุทรปราการก็คือ
ศาลากลางจังหวัดนะครับ ปีสามวันที่สามสี่พฤษภาสองห้าศูนย์หก
ครับองค์นี้องค์สร้างก่อน
นะครับ
พระพรหมนี่มาสร้างปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นคือคุณวิทูลจักรพาสนะครับอืม
คือจักรพาส
อันนี้สองห้า
สองพันห้าร้อยสิบเก้า
อ๋อพร้อมกับพระพรหม
อันนี้ให้ทั้งสององค์เลยป่ะคะให้คุณอารมณ์อ๋อ
ให้องค์เดียวองค์เดียว สายต่อต่อไปถึงจะให้ องค์พระพุทธชินราชนะครับ
อ๋อค่ะ ตอนนี้อยากทราบประวัตินี้ค่ะว่าตอนนี้ท่านได้ข่าวว่าผู้การนี้กำลังจะลง รับอาสา นะคะ
ไม่ทีนี้ผู้การผู้การ
หรือไงคะ
เกษียณแล้วด้วยกัน
ไม่ไม่เกษียณ
ไม่
ลาออกแล้ว
ค่ะ
คือผม early ออกมา
เออรีออกมา
early มา
ครับ early
เพื่อจะมารับใช้ประชาชน
ครับ
ตอนนี้อยาก
จะสืบเจตนารมณ์ตามบิดา
ทำ ยัง
ค่ะนั้นบอกหน่อยนะคะว่า
ทำอะไรเอ่ย
ท่านกำลังจะก้าวต่อไปนี้ท่านกำลังจะก้าวไปทำอะไรเพื่ออะไร
ครับ
อันนี้ต้องบอกจากปากท่านเองนะคะ
คือผมเองเนี่ย ก็ยึดตามบิดามาตลอดเพราะบิดาเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชน
อืมค่ะ
มาเป็นเวลาตั้งสามสิบหกปี
ค่ะ
โดยเป็นสมาชิกสภาจังหวัดสมุทรปราการ
ใน ก็คือในจังหวัดสมุทรปราการนี่แหละครับ
ครับ
ค่ะ
ผม ตัวเองตัวผมเองเนี่ยก็เกิดที่ ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลท้าวมหาพรหมมงคลชัยประสิทธิ์นะครับปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้
ก็คือที่พักที่
ค่ะ
ที่พัก
บ้านนั่นแหละ
ค่ะ
โดยที่ว่าตระกูลผมในตระกูลแก้วน้อย
ค่ะ
ครับ
ยกที่ สามร้อยเก้าสิบเก้าตารางวา
ค่ะ
สร้างเป็นศาลพระพรหมขึ้นมาให้ท่านประดิษฐานอยู่ที่นี่
ครับ
แต่ตอนแรกๆเนี่ยจะเอาไว้ที่จังหวัดสมุทรปราการแต่เนื่องจากว่าพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการแถวศาลากลางจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่ไม่พอ
อ๋อไม่พอ
ไม่พอเพราะว่าต้องสร้างใช้เนื้อที่มาก
ก็เลยเอาก็เลยตรงบ้านเราเลยนี่แหละค่ะ
ก็เลยยก
ยกให้เลย
บ้าน เนื้อที่สามร้อยเก้าสิบเก้าตารางวาเนี่ย ให้เป็นมูลนิธิหลวงปู่พระชัยมงคล
แล้วที่มีกองทุนแจกทุก
อืม
ที่
ปี
ทุกปีแล้วก็นำพระพรหมมาประดิษฐ์ไว้
และ ปัจจุบันนี้ที่เราให้ดูได้ข้างต้น
ปัจจุบันนี้ ครับ
แล้วตอนนี้อยากทราบนิดนึงอะค่ะว่าผู้การคะตอนนี้ได้ข่าวว่าจะลงอะไรคะเมื่อกี้นี่พูด
ผมจะรับ
เออรี่มาเพื่อ
รับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางเมือง
ครับผม
ค่ะ
ก็ คาดว่าเราจะขอลงผู้นำท้องถิ่นในเขตนั้นก็จะเป็น
ค่ะ
ลงอาจจะลง สมาชิกสภาจังหวัด สมาชิก สภาเทศบาลตำบลบางเมืองหรือไม่ก็อาจจะลง นายกเทศมนตรี
ต้องดูดู
ค่ะ
ตำบลบางเมืองครับก็ต้องดูต้องดูโอกาสดูจังหวะว่าเราจะลงตรงตำแหน่งไหนแน่
จังหวะอะไรต่างต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมและตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับว่า จะสมุทรปราการเนี่ยโหซื้อเขาเขาคาดกันว่าอนาคตจะหมดไปเพราะว่าทะเลน้ำจะท่วม แล้วก็ปัญหาต่างๆในจังหวัดมีอะไรบ้างผู้การพอเห็นโครงการที่จะทำไหมปัญหา
มีครับจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเขาบอกว่าน้ำจะท่วม
ค่ะ
แต่เนื่องจากตอนจริงเพราะตอนเนี้ย
จริงไหม
ในเขตขุนสมุทรจีนซึ่งว่าเคยบินข่าวออกไป
ค่ะเคยได้ยินข่าว
แต่ครับ แต่ทางจังหวัดเนี่ยร่วมกับ ผู้ว่าร่วมกับชาวจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วย ผู้นำทุกจังหวัด
ครับ
ก็พยายามหาทางที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ก็ได้ก็ได้ไปเอา นักวิจัย
ครับ
จากต่างประเทศมาตอนนี้
ตอนนี้วิจัย
พอได้หนทางแล้ว ได้พบหนทาง
ได้ได้หนทางที่ว่าจะเกิดการปกป้อง
อืมก็โครงการนี้ก็ ผู้การก็จะเป็น สานต่อเพื่อที่จะทำ
สานต่อสานต่อครับ
นะครับ
ครับ
และมีโครงการอะไรอีกไหมครับที่มองมองเห็นว่าน่าจะทำได้
ก็ผมคิดว่าเราจะให้ความ เป็นธรรม
ครับ
ปกครองชาวบ้านอย่างธรรมาภิบาล
แล้วก็ตรงไปตรงมา
และตรงไปตรงมา
ค่ะ
เราจะ กระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริงไม่มีการรวบอำนาจ
นี่คือ ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ หมอเจี๊ยบเหลือหมดเวลาแล้วเขาบอกโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าพระพุทธชินราชก็ไม่ได้ให้ใคร
ค่ะไม่เป็นไรหลัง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 ถ้าเกิดโทรมาหลังจากจบรายการก็ยังให้อยู่
เดี๋ยวต้องยกยอดไปข้างหน้า ทีนี้ในทางพระพุทธศาสนานะครับพระพรหมเราก็ถือว่าเป็นพรหม
ค่ะ
เขาบอกว่าพ่อแม่เหมือนพรหมของลูกนะครับเพราะว่าพระพรหมในทางพุทธศาสนาคือผู้สำเร็จฌานนะครับจะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าจะอยู่ด้วย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่ด้วยการทรงฌานด้วยพรหมวิหารสี่
ค่ะ ค่ะ
นี่ในคือทางพระพุทธศาสนานะครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ
ถูกต้องครับอาจารย์
นะคะ
ผู้ชมนะครับสามารถพบกับผมได้ที่เว็บไซต์ปาฏิหาริย์ ดอท คอม หรือจะดูนะครับรายการย้อนหลังก็ได้นะครับ
ค่ะ
และ